สวัสดีครับ วันนี้เรามา upgrade เจ้าตัวหน่วยความจำของ PS5 กันนะครับ หลังจากที่เราดองเกมกันมาในเครื่องเนี่ย ถึงแม้ว่าเจ้าตัว slim เนี่ยเขาจะเพิ่มหน่วยความจำในเครื่องมาให้แล้วก็มันก็ยังไม่พอเนาะอ่ะวันนี้เราจะมาเพิ่มด้วยตัวนี้ครับผม เจ้า ssd NVMe M.two Gen สี่ ของ Hiksemi นะครับ ตัวนี้เพิ่มกันไปเลยเต็มที่สอง เทราไบต์ใครจะ upgrade นะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่าเจ้าตัว PS5 เนี่ยมันต้องการ ssd ที่เป็น NVMe M.two Gen สี่ นะครับ ความเร็วขั้นต่ำ ห้าพันห้าร้อย เมกะบิต per sec นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้เรียบร้อย เพราะว่าเขาเขียนการันตีไว้ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec นะครับ โอเค เรามาดูวิธี upgrade กันเลยนะครับ ตัว ssd นี่ผมแกะออกมาประกอบ heatsink เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามไปดูที่คลิปแกะกล่องเจ้าตัว ssd ตัวนี้ได้นะครับ เรามาดูวิธี upgrade กันเลย เราเปิดฝานะครับ วิธีเปิดก็คือนี่ครับ ตรงด้านนี้เป็นด้านฐานนะครับ เวลาที่เราใส่ขาตั้งขาตั้งจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราเปิดทางด้านนี้นะครับ นี่ เปิดปุ๊บ เปิดมาเนี่ยเราก็จะเจอช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็ไขน็อตออกมาเลยครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เปิดฝาขึ้นมาครับ งัดขึ้นมาได้เลยครับ พอเปิดฝามาแล้วเนี่ยจะเจอน็อตตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้รองตัว ssd นะครับ ไขออกมาก่อนนะครับ ไขออกมาปุ๊บ แล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้ ให้พอดีกับความยาวของ ssd ของเรานะครับ แล้วเราก็เอาตัว ssd ของเราเนี่ยครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ไขน็อตล็อกนะครับ ข้างบนนะครับ เพื่อล็อก เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ตรงนี้จะเป็นสลักนะครับ เสียบเข้าไป ตรงนี้ แล้วก็ดัน แล้วก็ไขน็อตได้เลย ขันแค่พอตึงมือก็พอครับ แล้วก็ปิดฝาหลังจากเราเปิดเครื่องนะครับ ก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับ ก็คือเขาจะให้เรา format ตัว ssd ก่อนนะครับ เราก็เลือก format ได้เลยนะครับ อันนี้เขาก็บอกความเร็วในการอ่าน ssd ตัวนี้นะครับ ได้ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เมกะบิต per second นะครับ แล้วก็ตกลงครับ format drive ssd แล้ว หากจะเปลี่ยนตำแหน่งติดตั้งเกมมาไปที่ตั้งค่าที่จะเก็บ แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งในการติดตั้งนะครับ หากจะถอด ssd ให้ปิดเครื่องก่อน เขาก็เป็นคำแนะนำบอกนะครับ กดตกลงครับ ทีนี้เราไปที่ตัว setting นะครับ ก็มาตรงที่จัดเก็บเนี่ยครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ที่จัดเก็บ ssd M.2 นะครับ นี่ครับ เราก็สามารถย้ายเกมมาเก็บไว้ในนี้ได้นะครับ ก็คือไปที่ที่จัดเก็บของคอนโซลนะครับ เกมและแอปนะครับ แล้วก็กดย้ายดูได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมลองย้ายเจ้าตัว God of War นี่ครับ เลือกที่จะย้ายนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ พอกดเข้ามาเนี่ยมันก็สามารถเราสามารถย้ายได้หลาย ๆ เกมในครั้งเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองย้ายดู อันเดียวก่อนเนาะเพื่อประหยัดเวลาย้ายปุ๊บ กดตกลงนะครับ สามสิบแปด กิกใช้เวลาแค่ประมาณ แปด วิ ถือว่าเร็วมากนะครับ แล้วถ้าเราย้ายจาก ssd ไปตัว ssd ของคอนโซลแล้วครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ ว่าอันไหนจะเร็วกว่ากันนะครับ เราย้ายกลับไป ย้ายไปย้ายมา ฮึบ อืม ช้ากว่ากันเยอะครับ แสดงว่าตัว write ของในเครื่อง ps5 เนี่ยมันช้านะฮะ เพราะฉะนั้นเราเอาเกมมาเก็บไว้ในตัว ssd ดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็อย่าลืมเลือกนะครับ ตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ ให้เปลี่ยนจากตัวที่จัดเก็บของคอนโซลนะครับ ให้เป็น ssd นะครับ เนี่ยครับ ก็เปลี่ยนทั้งสองตัวเป็น ssd เท่านี้มันก็จะ install เกมลงในตัว ssd ที่เราเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเพิ่มหน่วยความจำ ssd ให้กับเจ้าตัว ps5 นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ